จ้ะ มาเข้าสวนอีกแล้วมื้อนี้ มื้อนี้เข้าสวนอีกแล้ว แดดกำลังแรงค่ะ สิมาตัดมะเขือแจ้ มะเขือแจ้ ดกดกพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ มะเขือแจ้ มะเขือคืนนั่นแหละค่ะ ดกโพดดกโพ พุ้นน่ะ ดกคักดกแน่จ้ะ เหลืองเต็มต้น มะเขือเหลืองล่ะค่ะ นะ เดี๋ยวข้อยสิตัด แล้วก็จะขุดโคนมันทิ้งแล้ว ไป มันดกโพดจ้ะ มันดกเกิน นะ เบิ่งแน่พุ้นน่ะ พี่น้องเอ้ย นี่ก็ไม้ค้ำ ไม้ค้ำบักอันม่วง ม่วงนี่ก็ ไม้มันก็หัก นี่นะคะพี่น้องเอ้ย เบิ่งนี่ นี่พุ้นน่ะ มะเขือมันดกโพดดกโพจ้ะ ในสวนนี่ล่ะ ในสวนข่อยนี่จ้ะ นี่พุ้นน่ะ พี่น้องเอ้ย ดกคักดกแน่จ้ะ เดี๋ยวเอากรรไกรมาตัด เราก็จะขุดออกนะ ตัด เอากรรไกรตัด ตัดเป็นหน่วยเป็นหน่วย เราก็จะขุดรากมันถิ่ม นี่นะคะ มันเฒ่าแล้วจ้ะ ต้นมันใหญ่แล้ว จ้ะ ดกโพดดกโพ เอา ตัดเอาทั้งหน่วยดิบหน่วยสุกมันนี่แหละ เพราะว่าจะโค่นต้นมันแล้วนะ ป๊าด ได้จักหน่วย ต้นเดียวตัดรอบที่สองนะนี่ อันนี้คือตัดรอบที่สอง รอบแรกอะได้ 30 กว่าหน่วย รอบที่สองน่าจะหลายกว่านั้น น่าสิเป็น 70 80 พุ้นละนี่ ต้นรอบ ตัดรอบที่สองนะ พุ้นนะ พี่น้องเอ้ย ตัดทั้งอันหน่วยดิบหน่วยสุก เอาไปตำน้ำพริกมะเขือแจ้ หมู่เจ้าเคยกินบ่คะ น้ำพริกมะเขือแจ้ก็คือน้ำพริกทางเหนือ โอ้ย น้ำพริกทางเหนือ เรียกน้ำพริกมะเขือแจ้ เอาเมล็ดมันนะจ้ะ ทุบเอาเมล็ดมัน ไปตำน้ำพริกมะเขือแจ้ใส่น้ำปลาร้า แซ่บอร่อย แซ่บหลาย ลำแต๊ๆ เจ้า แล้วก็อัน ทุบเอาเม็ดไปตำน้ำพริกแล้วก็ เอาเปลือกมันน่ะ เหลืองๆ น่ะ เอาผิวมันน่ะ ไปคั้นส้มค่ะพี่น้องเอ้ย แซ่บคักแซ่บนัว คั้นส้มแล้วมันจะนัวๆ ใส่กับผักแป้นเด้อค่ะ ใส่ใบผักแป้นคั้นใส่กัน แล้วก็ใส่หยวก หยวกกล้วยนะคะ อุ้ย กินกับป่น กินกับก้อย กินกับลาบ แซ่บปานหยัง กินบ่จักออก ป๊าด ได้เต็มตะ โอ้ย เอ้า มดมาแต่ไสมากัดข่อยบัดนี้ โอ้ย อยู่เทิงต้นบักม่วง มดเทิงต้นบักม่วง ได้เป็น ว่าแม่นสิได้เป็นร้อยหน่วยพุ้นบ่พี่น้องเอ้ย เทิงหน่วยสุกหน่วยดิบนี่ หมดต้นนี่ เดี๋ยวนับเบิ่งก่อนเด้อว่าสิได้จักหน่วย ดกคักดกดีจ้ะ แม่น เอ้ย อันนี้หน่วยนี่ อันนั้นแล้ว พุ้นน่ะ พี่น้องเอ้ย จะเต็มพอดี เดี๋ยวจะเอาเสียมมางัดอันนี้ออกแล้ว พุ้นน่ะ เอาเสียมมางัด มางัดฮากงัดเหง้ามันออกก่อน แล้วเสียมข่อย โอ้ย มันเฒ่ามันแก่แล้ว อันนี้มันเกิดเองเด้อพี่น้องนี่ มะเขือแจ้ต้นนี้เกิดเองค่ะ มะเขือเหลืองต้นนี้ เพราะมันเห็นมันงามก็เลยบ่ถอนทิ้ง ก็เลยเอาไว้ มันก็เลยได้กิน ถอนรากถอนโคนถิ่มแล้วบัดนี้ ต้นเอง เอ้ย ต้นเกิดเองจ้ะ โอ้ย ดอกบักม่วงก็หล่นใส่หัว จ้ะพี่น้อง พุ้นน่ะ เฮ้ย ไปนับเบิ่งกันนะว่ามันได้จักหน่วยต้นเดียวนี่ รอบที่สองนี่ ตัดรอบสองนี่จ้ะ ลองนับว่ามันจะได้จักลูกจักหน่วยจ้ะพี่น้อง นะ หนึ่ง นี่ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 6 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 เอ้ย 72 73 74 เมื่อกี้ติดกันมาสองหน่วย 75 76 77 78 79 80 เอ้า ได้ 80 เป๊ะเลยค่ะพี่น้องเอ้ย นี่ งามบ่ อุ้ย ได้ 80 อันเก็บชุดแรกอะนะ 30 เพราะว่ามันออกใหม่ สุกแล้วเก็บได้ 30 เก็บชุดที่สองแล้วก็พร้อมโค่นต้นทิ้งแล้วก็ได้ 80 ป๊าด ต้นเดียวแม่ค่ะพี่น้องเอ้ย ดกคักดกแน่เนาะ ออนซอน ได้หลายคักหลายแน่ ดกคักดกแน่ มะเขือแจ้ มะเขือแจ้ มะเขือเหลืองจ้า มะเขือคืนจ้า